แปด คำถามเพิ่มเติมแอปเป๋าตังครับ ในคลิปนี้ครับผมมี แปด คำถามที่เพื่อนๆพี่น้องเข้ามาถามผมอย่างมากมายเกี่ยวกับแอปเป๋าตังครับ ก่อนจะไปครับผมมีคลิปที่ทำเอาไว้ครับเกี่ยวกับการตอบคำถามเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะฮะมี สอง คลิป คลิปแรกคือ สี่ คำถามเพิ่มเติมนะโครงการคนละครึ่ง คุณไปดูคลิปนั้นได้ ดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่าง อีกคลิปหนึ่งก็คือ ห้า คำถามเพิ่มเติมโครงการคนละครึ่งครับ เป็นเป็นคลิปที่มาต่อจาก สี่ คำถามนะครับ เป็น ห้า คำถามเพิ่มเติมโครงการคนละครึ่ง คุณสามารถดูคลิปนั้นได้ ดูตัวไอด้านบน ดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับ อ่ะโอเค เรามาลุยกันครับสำหรับ แปด คำถามมีอะไรบ้าง นี่ครับ ข้อที่หนึ่งครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือย้ายแอปเป๋าตังเข้าเครื่องใหม่ ข้อมูลหายไหมอ่าเดี๋ยวเราจะมาถามมาตอบคำถามกัน ข้อที่สองก็คือ มือถือ หนึ่ง เครื่อง สอง ซิม โหลดแอปเป๋าตังสองใบได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตอบกัน ข้อที่สาม เปลี่ยนโทรศัพท์แต่ใช้เบอร์เดิมไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังได้ทำไงดีอ่าเดี๋ยวเราจะมาตอบกัน ที่สี่ครับ อยากเปลี่ยนเบอร์มือถือสมัครแอปเป๋าตังได้ไหมอ่าแล้วเดี๋ยวจะมาตอบกัน ข้อที่ห้า ลบแอปเป๋าตังแล้วเงินหายไหมนี่ข้อห้านะฮะ ต่อไปข้อที่หก ทำไมเป๋าตังส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่านะฮะข้อที่หกนะ ต่อมาข้อที่เจ็ด ใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารไหมนี่แปดนะ แล้วก็ข้อที่เมื่อกี้ข้อที่เจ็ดนะ ข้อที่เจ็ดใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารไหม แล้วก็ข้อที่แปดครับ ก็คือใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมนะฮะแปดคำถามนี้นะฮะ มีเพื่อนๆพี่น้องเข้ามาถามผมมากมายมหาศาลเลยครับ ก็ผมจะตอบให้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ที่จะบอกว่าตอบ แปด คำถามเพิ่มเติมแอปเป๋าตังเรามาเริ่มข้อแรกครับ ข้อแรกก็คือข้อที่หนึ่งก็คือ ย้ายแอปเป๋าตังเข้าเครื่องใหม่ข้อมูลจะหายไหมนะฮะ การย้ายแอปเป๋าตังเข้าเครื่องใหม่ก็คือคุณต้องลบแอป หรือว่าคุณเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะจะมีอยู่สองไม่ไม่กรณีไม่ไม่เกินจากนี้นะครับ ไม่คุณลบแอปออกไปก็เปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่เพราะเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่คุณก็ต้องลบแอปทั้งหมดอยู่แล้วเพื่อส่งมอบให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าตรงนี้ข้อมูลหายไหมก็ตอบเลยว่าไม่หายทำไมถึงไม่หายครับ คนก็ยังงงเนี่ยไม่หายเพราะว่าข้อมูลของแอปเป๋าตังคุณเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ของคุณ อ่าคุณต้องงงแล้วไม่อยู่ในโทรศัพท์แล้วอยู่ที่ไหน คำตอบก็คืออยู่ที่ระบบกลางของแอปเป๋าตังนั่นเองครับ ระบบกลางของแอปเป๋าตังก็อยู่ในที่คุณบันทึกเอาไว้ครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่เป็นระบบกลางของคนที่พัฒนาแอปเป๋าตังตรงนี้เนี่ยต่อให้คุณลบกี่ครั้งนะฮะเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่กี่ที ก็ไม่หายเพราะว่าระบบข้อมูลต่างๆที่เก็บไว้ไม่ได้เก็บไว้ในมือถือของคุณนะถ้าเก็บไว้ในมือถือของคุณน่ะลบไปก็จะหายนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยข้อมูลตรงนี้ไม่ว่าจะการใช้งานแอปเป๋าตังของคุณอย่างไรการถอนเงินอะไรที่มาที่ไปนะครับประวัติการจ่ายเงินถอนเงินนะฮะการใช้สิทธิ์โครงการต่างๆนะฮะจะไม่หายไปนะฮะเพราะว่าข้อมูลมันอยู่ในระบบกลางของคนที่พัฒนาแอปเป๋าตังนั่นเองครับอ่านี่เข้าใจนะข้อที่หนึ่งผ่านไปต่อมาข้อที่สองครับข้อที่สองคือมือถือหนึ่งเครื่องสองซิมโหลดแอปเป๋าตังสองใบได้ไหมนะฮะ มือถือหนึ่งเครื่องและคุณใช้สองซิมนะฮะเพราะว่าเป๋าตังเนี่ยต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ลิงก์ใช่ไหมคุณก็เลยถามว่ามือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยสองซิมโหลดแอปเป๋าตังใช้สองใบได้ไหมก็ตอบเลยว่า ได้นะฮะ แต่นะฮะมีแต่ด้วย คือเครื่องหนึ่งอ่ะมันได้อยู่แล้วข้อที่สองเนี่ยคุณบางท่านมีเพื่อนๆพี่น้องๆเนี่ยเข้ามาแนะนำผมนะอันนี้ผมก็เป็นข้อมูลจากเพื่อนพี่น้องๆหลายๆท่านเขามาบอกผมนะบอกว่าใช้ได้เพราะว่าเขาใช้แอปโคลนนะแอปโคลนก็คือ Copy แอป ให้ให้เปรียบเสมือนว่ามีมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถึงใช้สองอันแต่ทีนี้เนี่ยประสิทธิภาพของการใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมือถือของคุณด้วยนะฮะเพราะว่ามือถือบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รองรับการใช้สองอันในแอปเดียวและและอีกกรณีหนึ่งที่เป็นปัญหานะครับแอปโคลนเนี่ยในบางแอปเขาโคลนไม่สมบูรณ์นะฮะทำให้ใบที่สองใบหนึ่งอ่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ใบที่สองเนี่ยบางทีจะมีปัญหาการยืนยันตัวตนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการสมมติว่าคุณเอาไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งคุณก็จะสแกนไม่ได้หรือใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันคุณสแกนไม่ได้ นะฮะตรงนี้คุณต้อง ก็คุณเอาไปลองทำดูแล้วกันว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะตรงส่วนนี้เนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนๆพี่น้องเข้ามาถามผมครับมีทั้งคนที่เอาตามคำแนะนำผมไปทำแล้วก็ทำได้และก็มีทั้งคนที่เอาไปทำและทำไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้คุณต้องเอาไปลองทำดูว่าทำได้หรือไม่ได้สำหรับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามือถือเครื่องของคุณเนี่ย แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปลองกับมือถือเครื่องคุณถ้ามือถือเครื่องคุณได้ก็โชคดีถ้ามือถือเครื่องคุณไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ อันเดียวไปนะครับอ่าโอเคอันนี้คือข้อที่สองจบไปต่อมาข้อที่สามครับคือ เปลี่ยนโทรศัพท์แต่ใช้เบอร์เดิมไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังได้ทำไงดีนะฮะคุณเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนโทรศัพท์แล้วแต่ใช้เบอร์เดิมไม่สามารถใช้เป๋าตังได้ทางนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นกรณีคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งก็คือคุณลบ ก็คือคล้ายๆข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคืออะไรย้ายแอปเป๋าตังเข้าเครื่องใหม่นะฮะอันนี้ก็คือคุณลบแอป เปลี่ยนโทรศัพท์ก็คือคุณต้องลบแอปนะฮะลบแอปของคุณแอปเป๋าตังของคุณแต่คุณใช้เบอร์เดิมอ่ะแต่ว่าไม่สามารถใช้เป๋าตังได้ตรงนี้ครับมีสองวิธีแก้นะวิธีแก้ที่หนึ่งเนี่ยคือคุณลองลองลบแอปแล้วก็โหลดแอปเป๋าตังใหม่แล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็แล้วก็เข้าระบบนะฮะใส่เบอร์โทรของคุณ เข้าระบบตามปกตินะครับผมเพราะว่าคุณใช้เบอร์เดิมนี่คุณก็ใส่เบอร์ของคุณเพื่อเข้าระบบตามปกติ ถ้าเกิดทำวิธีแล้วไม่ได้ครับ วิธีสองคือคุณต้องไปธนาคารกรุงไทยเพื่อให้เขารีเซ็ตเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ล่าสุดของคุณ เพราะว่าข้อมูลทางแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นข้อมูลที่สำคัญมาก เป็นเกี่ยวกับการเงินนะอะไรเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ปลอดภัยนะเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณ ดังนั้นเนี่ยตรงแอปเป๋าตังเนี่ย คุณถ้าเกิดคุณทำตามวิธีแรกคือลบแอปแล้วทำใหม่เข้าระบบใหม่ไม่ได้นะใส่เบอร์ของคุณ โอ ที พี ไม่ได้ คุณก็ต้องไปหาธนาคารกรุงไทยครับ อันนี้ข้อที่สามนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับ ก็คืออยากเปลี่ยนเบอร์มือถือสมัครแอปเป๋าตังได้ไหมนะฮะ ข้อที่สี่คืออยากเปลี่ยนเบอร์มือถือสมัครแอปเป๋าตังได้ไหม ตรงนี้ก็บอกเลยว่าได้ครับ สมมุติคุณเปลี่ยนเบอร์แล้วนะ ปกติคุณใช้เบอร์ A คุณเปลี่ยนไปใช้เบอร์ B นะฮะ ก็เปลี่ยนได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ พอคุณเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บ แอปเป๋าตังที่เขาจำในระบบเนี่ย ที่เขาลิงก์กับบัตรประชาชนของคุณเนี่ย ในตัวเก่านะที่เป็นข้อมูลที่อยู่ในของระบบกลางของแอปเป๋าตังเนี่ยเขาก็จะจำว่าเป็นเบอร์เก่าของคุณอยู่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องไปเปลี่ยน นะฮะ เปลี่ยนให้แอปเป๋าตังระบบกลางเนี่ยมันจำใหม่เป็นจำเบอร์ใหม่ของคุณแทน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยในแอปเป๋าตังยังไม่มีให้เปลี่ยนเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีผมจะมาบอก แต่ตอนนี้เนี่ยคุณสามารถไปเปลี่ยนได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทย พอคุณเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บ คุณก็ไปเปลี่ยนแอปเป๋าตังของคุณ จากที่เป็นลิงก์กับเบอร์เก่า ลิงก์มันคือแอปเป๋าตังมันจะลิงก์กับบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชนของคุณก็จะลิงก์กับเบอร์ ทีนี้มันเป็นลิงก์กับเบอร์เก่า คุณก็แค่เอาบัตรประชาชนบัตรเดิมเนี่ยไปลิงก์กับเบอร์ใหม่ เท่านี้เอง ก็จะสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรครับ ก็แค่นี้ก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่สมัครแอปกับแอปเป๋าตังได้แล้วครับ อันนี้ข้อที่สี่นะจบไป ต่อมาข้อที่ห้าครับ ก็คือลบแอปเป๋าตังแล้วเงินหายไหมนะฮะ ลบแอปเป๋าตังแล้วเงินหายไหม ตรงนี้คำถามนี้ก็มาไม่ขาดสายเหมือนกันครับ มีมาเรื่อยๆ ถามว่าลบแอปเป๋าตังเงินหายไหม ก็ย้อนกลับไปที่เหมือนเดิมครับ แอปเป๋าตังเนี่ยเขาเก็บระบบกลางของเราเอาไว้นะฮะ อยู่ในระบบกลาง ข้อมูลต่างๆทุกอย่างของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเก็บเอาไว้ ดังนั้นเนี่ย ลบแอปเป๋าตังแล้วเงินหายไหม ก็ตอบเลยว่าไม่หาย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกลบแอปเป๋าตัง ข้อมูลในแอปเป๋าตังเนี่ยมันไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องโทรศัพท์เรา ถ้าคุณลบออกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันเก็บไว้ที่ไหนก็คือเก็บไว้ในระบบกลางของแอปเป๋าตัง ดังนั้นเนี่ยคุณลบแอปกี่ทีหรือเปลี่ยนมือถือกี่ครั้ง เงินที่อยู่ในแอปเป๋าตัง G Wallet ของคุณก็ไม่มีวันหายไปนะครับ ก็ยังอยู่คงเดิมทบทุกจำนวนนะ คุณมีกี่บาทกี่สตังค์ ก็อยู่ครบ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการลบแอปเป๋าตัง เพราะว่าลบแอปเป๋าตังที่ผมบอกก็คือการลบแอปเป๋าตังเนี่ยมันลบไปปุ๊บมันไม่ได้เกี่ยวกับข้อมูลในเครื่องของคุณ ในเครื่องมือถือของคุณนะ ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวที่ข้อมูลที่เก็บไว้ในระบบกลางของแอปเป๋าตังซึ่งข้อมูลที่เก็บในระบบกลางแอปเป๋าตังเขาเก็บข้อมูลเงินของคุณไว้ทุกคนอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ไม่มีปัญหาเพราะเขาเก็บข้อมูลบัตรประชาชนกับเงินเนี่ย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยคู่กันนะฮะทุกอย่างที่อยู่ในข้อมูล คือมันจะเป็นมันจะเป็นอย่างนี้เขาเก็บอย่างนี้ครับถ้าอธิบายง่ายๆคือมีบัตรประชาชน ข้อมูลมีบัตรประชาชน มีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มีข้อมูลการเงินต่างๆประวัติการใช้นะฮะสิทธิ์โครงการคนละครึ่งหรือโครงการอะไรก็แล้วแต่หรือเงินที่คุณเหลือ ใน G Wallet นะฮะก็จะอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับอันนี้ข้อที่ห้าต่อไปข้อที่หกครับทำไมเป๋าตังส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่านะฮะ ข้อที่หกทำไมเป๋าตังส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่าง่ายๆครับก็คือคุณเวลาคุณเข้าระบบอ่ะคุณใส่เบอร์เก่าเข้าระบบ แอปเป๋าตังเนี่ยก็จะส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่าของคุณเพราะว่าอะไรทำไมคุณถึงใส่เบอร์เก่าผมก็พอจะเข้าใจเพราะว่าคุณใช้เบอร์เก่าในแอปเป๋าตังอันเก่าก็คือในในที่คุณฝากไม่ว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยสมัครของรัฐบาลคุณใช้เบอร์เก่าเบอร์เบอร์เบอร์ A สมมุติว่าเบอร์ A ตอนนี้คุณเปลี่ยนเป็นเบอร์ B แล้วคือเบอร์ใหม่แล้วนะฮะ แต่คุณไปใส่เบอร์เก่ามันก็ส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่าเป็นเรื่องปกติครับดังนั้นวิธีแก้ก็คืออย่างที่ผมบอกคุณต้องไปเปลี่ยนให้ระบบกลางในแอปเป๋าตังเนี่ย เขาจำใหม่ว่าบัตรประชาชนของคุณอันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเปลี่ยนเป็นเบอร์ B แล้วไม่ใช่เบอร์ A เปลี่ยนเป็นเบอร์ B เรียบร้อยคุณก็ไปทำอย่างนี้การทำอย่างนี้ได้ก็ที่ผมบอกไปที่ทำที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับตอนนี้ยังไม่มี เขายังไม่ใช่ยังไม่มีอะไรที่สามารถเปลี่ยนเองได้ครับเราไม่สามารถเปลี่ยนเองได้ในแอปเป๋าตังนั่นเองครับเบอร์โทรเขายังให้เราต้องไปเปลี่ยนที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศอยู่ดีครับเพราะว่าผมลองแล้วนะฮะก็ยังต้องไปที่ธนาคารกรุงไทยตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเบอร์ ต้องไปที่ธนาคารกรุงไทยเพราะเบอร์สมัยนี้เบอร์ต้องระวังนะเบอร์คุณเนี่ยลิงก์ไว้กับการเงินอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยถ้าคนอื่น เขามีเบอร์แล้วมีบัตรประชาชนของคุณก็เสี่ยงมากดังนั้นเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับอ่าโอเคตรงนี้คำถามนี้ก็คือทำไมเป๋าตังส่ง โอ ที พี ไม่ไม่ส่งไปที่เบอร์เก่าก็คือคุณต้องไป จัดการให้ประวัติประวัติแอปเป๋าตัง ทำให้ประวัติแอปเป๋าตังของคุณเนี่ยที่เป็นบัตรประชาชนเนี่ย จากปกติเป็นเบอร์เก่าลิงก์กับเบอร์เก่าเป็นเบอร์ A ให้คุณลิงก์เป็นเบอร์ใหม่ก็คือเบอร์ B นะครับโอเคครับ ข้อที่หกต่อไปข้อที่เจ็ดครับใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารไหม ข้อนี้ก็มีคนถามมาเหมือนเยอะเหมือนกันนะใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารไหม ตอบง่ายๆเลยนะครับ มีหรือไม่มีก็ได้ก็คือไม่จำเป็นต้องมีนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารก็ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะแอปเป๋าตัง G Wallet เนี่ย คุณสามารถเติมเงินโดยให้คนอื่นช่วยเติมได้ ไม่จำเป็นต้องเติมโดยใช้ชื่อของตัวเองนะวิธีการเติมเงินเข้าไปแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นเหมือนกระเป๋าตังกลางนะที่คุณจะ เอาเงินจากที่ไหนก็ได้เข้าจะเอาเงินจะเข้าทางตู้ เอ ที เอ็ม เข้ามาก็ได้จะเข้าทาง เซเว่น True Money Wallet ก็ได้หรือจะเข้าทาง ให้คนอื่นเติมเงินให้คุณก็ได้ หรือ internet banking นะฮะธนาคารออนไลน์โอนเข้ามาก็ได้ มันมีวิธีโอน หลายๆแบบนะฮะหรือจะไปที่ธนาคารกรุงไทยให้เขาช่วยโอนเข้าแอปเป๋าตังคุณก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารครับ เพราะว่าคุณสามารถให้คนอื่นช่วยเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังของคุณแอปเป๋าตัง G Wallet นะฮะของคุณได้ ตรงนี้ก็ตอบชัดเจนนะฮะต่อไปข้อที่ แปด ครับ ใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมนะฮะมีเพื่อนๆพี่น้องเข้ามาถามผมเหมือนกันครับจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมใช้แอปเป๋าตังเนี่ยนะฮะ ก็คล้ายๆกับข้อที่เจ็ดนะจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารไหมข้อที่เจ็ดก็ตอบว่าไม่จำเป็นต้องมีใช่ไหมข้อที่แปดก็คือไม่จำเป็นเหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเราจะเติมเงินเนี่ยเราเราให้คนอื่นช่วยเติมเข้ามาให้เราได้นะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ถ้ามีของบัญชีธนาคารกรุงไทยข้อดีที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยคืออะไรก็คือคุณเวลาทำยืนยันตัวตนเนี่ย จะยืนยันตัวตนได้ง่ายขึ้นอย่างมากเลยครับเพราะว่าการยืนยันตัวตนโดยใช้ โดยมีบัญชีธนาคารกรุงไทยหรือว่า กรุงไทย เน็ก นะฮะจะทำให้คุณยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องสแกนหน้าแล้วก็สแกนบัตรประชาชนนะครับผมตรงนี้เนี่ยคุณสามารถไปดูคลิปได้นะเป็นที่ผมบอกนะว่าวิธีจะยืนยันตัวตนล่าสุดนะฮะของแอปเป๋าตังที่ไม่ต้องสแกนบัตรประชาชนไม่ต้องสแกนใบหน้าทำอย่างไรสามารถดูตัวไอด้านบนดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้คลิปนั้นนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับอ่ะเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบนะครับสำหรับที่ผมตอบคำถามแปดข้อนะฮะมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเราจะมาดูกันนะครับผม ข้อที่หนึ่งย้ายแอปเป๋าตังเข้าเครื่องใหม่ข้อมูลจะหายไหมก็ตอบเลยว่าไม่หายครับเพราะว่าข้อมูลในแอปเป๋าตังเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ในมือถือของคุณแต่เก็บไว้ในระบบกลางของแอปเป๋าตังลบกี่ทีก็ไม่มีวันหายครับ ข้อที่สองครับก็คือมือถือหนึ่งเครื่องสองซิมโหลดแอปเป๋าตังสองใบได้ไหมก็ตอบเลยว่าได้ครับแต่คุณต้องลองทำดูเพราะว่าบางเครื่องก็ทำได้บางเครื่องก็ทำไม่ได้ใช้อะไรครับก็คือใช้แอปโคลนนะใช้แอปโคลนไปลองทำดูนะบางเครื่องก็ทำได้บางเครื่องก็ทำไม่ได้นี่คือข้อสองต่อไปข้อที่สามครับก็คือเปลี่ยนโทรศัพท์แต่ใช้เบอร์เดิมไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังได้ทำไงดีนะฮะ ตรงนี้ครับก็คือเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วแต่ใช้เบอร์เดิมไม่สามารถใช้เป๋าตังได้ทำไงดีก็มีสองวิธีที่ผมบอกไปวิธีแก้วิธีแรกก็คือคุณลบแอปแล้วก็เข้าสู่ระบบในแอปเป๋าตังใหม่กับสองคือคุณไปธนาคารกรุงไทยให้เขาช่วยทำครับ ต่อไปข้อที่สี่ครับอยากเปลี่ยนเบอร์มือถือสมัครแอปเป๋าตังได้ไหมนะฮะข้อที่สี่ก็คืออยากเปลี่ยนเบอร์มือถือสมัครแอปเป๋าตังได้ไหม ก็ตอบเลยว่าสมัครได้ครับแต่คุณต้องไปเปลี่ยนเบอร์ของคุณที่ผูกไว้กับบัตรประชาชนของคุณที่อยู่ในแอปเป๋าตังอ่ะ คุณต้องเปลี่ยนเบอร์ที่ผูกในบัตรประชาชนของคุณที่ผูกไว้กับแอปเป๋าตังใหม่นะฮะเป็นเบอร์มือถือใหม่ก็ไปทำที่ธนาคารกรุงไทยนะครับต่อไปข้อที่ห้าครับก็คือลบแอปเป๋าตังแล้วเงินหายไหมข้อที่ห้าก็คือไม่หายนะเหมือนกับข้อแรกเงินของคุณเนี่ยไม่ว่าเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็เก็บไว้ในระบบกลางของแอปเป๋าตังดังนั้นเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องของคุณนะฮะถ้าเก็บเก็บไว้ในเครื่องของคุณมาหายแน่แต่ทีนี้มันเก็บเงินของคุณเนี่ยมันเก็บไว้ในระบบกลางของแอปเป๋าตังดังนั้นลบแอปกี่ทีก็ไม่หายครับเพราะว่า เงินของคุณเก็บในระบบกลางแอปเป๋าตังดังนั้นข้อนี้ก็คือเงินไม่หายนะครับข้อที่หกครับทำไมเป๋าตังส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่านะก็เพราะว่าคุณใส่ คุณใช้ บัญชีแอปเป๋าตังเบอร์เก่าอยู่ผูกกับเบอร์เก่าอยู่ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องไปเปลี่ยนก็คือเอาบัตรประชาชนของคุณเนี่ยจากปกติเปลี่ยนที่เบอร์ A ก็คือเบอร์เก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นไปเปลี่ยนที่เบอร์ B หรือเบอร์ใหม่ที่ใช้ปัจจุบันแทนไปทำที่ธนาคารกรุงไทยเหมือนกันครับ ต่อไปอันนี้ข้อที่หกไปแล้วนะครับทำไมเป๋าตังส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์เก่าต่อไปข้อที่เจ็ดครับใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารไหมนะฮะข้อที่เจ็ดก็ตอบเลยว่าไม่จำเป็นต้องมีนะฮะก็ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่าคุณสามารถให้คนอื่นช่วยเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง G Wallet ของคุณได้ครับต่อไปข้อที่แปดครับก็คือใช้แอปเป๋าตังจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยไหมนะข้อนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับเหมือนกับข้อที่เจ็ดเลยนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องมีเพราะว่าคุณสามารถให้คนอื่นช่วยเอินโอนเงินนะฮะเข้าบัญชี เป๋าตังนะฮะเข้าแอปเป๋าตังของคุณบัญชี G Wallet ของคุณได้นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยแต่ว่าถ้าเกิดคุณมี แล้วถ้ามีกรุงไทยเน็กนะฮะคุณสามารถยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องสแกนบัตรประชาชนหรือสแกนหน้าทำไมเป็นอย่างนั้นก็คือสแกนเขาเขารู้ตัวตนคุณแล้วไง การที่คุณมีของกรุงไทยเน็กเนี่ยเขารู้ตัวตนหน้าตาคุณแล้วว่าเป็นตัวตนจริงนะแล้วเขามีบัตรประชาชนคุณอยู่แล้วเพราะว่าการเปิดบัญชีธนาคารก็ต้องใช้บัตรประชาชนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ เขาจึงทำให้คุณไม่ต้องสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยว่าไม่จำเป็นต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยครับโอเคและนี่ก็คือแปดคำถาม เพิ่มเติมนะฮะในแอปเป๋าตังโอ้โหคลิปนี้ค่อนข้างละเอียดนะผมพยายามจะอธิบายละเอียดยิบๆเลยนะฮะถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนงงตรงไหนนะบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้หรือว่าอยากจะปรึกษาผมส่วนตัวมีคำถามที่นอกเหนือจากนี้ บอกผมได้นะแอดไลน์ผมใต้คำอธิบายคลิปนะกดตรงชื่อคลิปนะแล้วก็กดไปนะฮะแล้วก็แอดไลน์เข้ามาหาผมแล้ว ถามผมได้ตลอดครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมต้องลาไปก่อนนะผมแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะสำหรับในวันนี้ เราไปแล้วครับมีอะไรก็มาถามผมได้ตลอดนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ